ผมจะมาเปิดตัวเกมใหม่นะครับคุณผู้ชมครับเกมใหม่เกมที่ผมรอคอย เกมที่ทุกคนหลายคนรอคอยบนมือถือ ตอนนี้มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับไปเล่นกันได้เลยครับวันนี้วันที่ 27 ประมาณ 3 ทุ่มเกมเปิดให้เล่นแล้วนะครับผมจะเป็นเกมอะไรจะเป็นยังไงเราไปดูกันได้เลยครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเพลงเนี่ยมันจะสนุกสักแค่ไหนนะครับผม เยอะดึงเฮ้ยมาทีเถอะ เยอะ เกมใหม่ครับคุณผู้ชมครับ มาเรามาดูกันนะผมว่าเกมใหม่ที่เราจะเปิดตัวเนี่ยคือเกมอะไรกันมาดู Construction Simulator นะครับผม มาดูกันเลย โอ้โห เดี๋ยวเลื่อนให้คุณผู้ชมได้ดูก่อน รู้สึกว่ามันจะ คือเดี๋ยวก่อนนะปึ๊บ มาดูพร้อมๆกันเลยครับผมเต็มตอนหน่อยพี่ เอ้าทำไมผมปิดเสียงไปแล้ววะ ผมว่ามันติดลิขสิทธิ์ว่ะคุณผู้ชม ผมปิดเสียงไปแล้วเนี่ยแต่ทำไมเสียงมันยังออกอยู่วะผมงงมากเลย เราต้องลดตรงไหนวะ ผมงงมาก ผมปิดตรงนี้เลยแล้วกันนะผม ตัดปัญหา เพราะว่าลิขสิทธิ์นะผมลิขสิทธิ์ โอ้เล่นได้ออนไลน์แน่นอนครับผม ว้าว นี่เดี๋ยวเรามาดูรูปกันนะครับผม ดีบัตรบดเด้บัตรบดเด้เลยโอ้ยไม่ต้องเสียเวลาแล้วไปเข้ากดเข้าเกมไปเลย นะผมพื้นที่ก็ คุณผู้ชมก็ดูเสียงเอาแล้วกันนะผม วันนี้วันที่27นะผม27เห็นไหม27 27เห็นไหม27 27พฤษภา 3 ทุ่มนะครับผมมา พื้นที่2กิกนะครับผม2กิกกว่านะครับคุณผู้ชมครับ2กิก14กดเปิดเลยนะกดเปิดเลยนะ กดเปิดนะผมจะกดเปิดแล้วเวลาเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ย4นาทีแป๊บนึงมาดูกันเลย ยบเช้าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ว้าวภูมิใจเสนอครับผม เอาละคุณผู้ชม เอาละเอาละมาแล้วครับภาค4มาแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไม่มีเพลงอะไม่มีเพลงเหมือนภาค3เลยอะเอา เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเพลงมาแล้ว เฮ้ย โอ้เพลงกระตุกว่ะ เอาใหม่ได้ปะผมเอาใหม่ได้ปะ เอาใหม่เนาะเอาใหม่เนาะคุณผู้ชมเนาะ ขออนุญาตเอาเทค2มีเสียงปะ ขอเสียงเสียงมา เสียง เสียงไม่มาวะ อุ้ย เจิดเจิดเจิด เจิด เจิดเจิดเจิด ผมอย่างช่องกับเลยเสียงแบบนี้ เจิดเจิดเสียงเบาไปหน่อยนะ เจิด เจิด เจิดเจิด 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 มันอาจจะดูบ้าๆบอๆนิดนึงนะเพราะว่า เกมนี้มันทำให้ผมมีวันนี้ไง เจิบเจิบ โอ้อีกสักรอบเลยปะ จบ ภาพมันยังสวยเลย ผมขออีกสักรอบเลยปะพี่ผมขออีกสักรอบเลยปะนี่เพลงที่มันที่สุดคือเพลงนี้คุณผู้ชม ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมอยู่เพลงที่มันที่สุดคือเกมนี้คุณผู้ชม นี่เห็นไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง นี่มันภาคสามนี่ก็มันมากๆเลยมาดิ มาดิมาดิอ๋อภาคสามผมปิดเสียงไว้ <laughs> ประตูเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงผมเปิดให้ฟังเข้าเกมมาแล้วนะดูเพลงนี้มันสุดเดี๋ยวผมเปิดเพลงก่อนอื่นเราฟังเพลงก่อน เสียงพลังครับผม ที่ภาคสี่มันเสียงเบาคือในเกมผมยังไม่ได้เข้า กระเดื่องคู่ เดิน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  คนดูมาดูอะไรวะเนี่ย เรามาลองภาคสี่กันเรามาลองภาคสี่ ภาคสี่เป็นเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเข้าเกมแล้วนะผมจะเข้าเกมแล้วนะ5 นาทียังไม่ไปถึงไหนเลยครับผม โอ้ เอาว่ายังไงครับว่ายังไงครับแม่งภาพอย่างสวยเลยครับผม มันสไตล์เดียวกันอ่ะเดี๋ยวเรามาเลยครับผม โอ้โหแม่งตัวละครมันก็เหมือนกันมาพี่ดำมา พี่ดำมาหาผมหน่อยพี่ดำโปรไฟล์สีน้ำตาลมาใครอยากเล่นก็ทักผมมาแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ หนึ่งแล้วกันนะครับนะ ทีหนึ่งแล้วกันนะผม เสร็จสิ้นไปเอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋ออันนี้ที อันนี้คือ มานะนี่ เฮ้ยไม่ได้มันต้องภาษาอังกฤษเหรอ ทีหนึ่งเอาชื่อเหมือนกันแล้วกันนะ ทีหนึ่ง มา iCloud แล้วกด sync iCloud ด้วยนะครับผม อันนี้คือเวลาใช่ไหม ทุกอย่างมันเหมือนกันอ่ะอันนี้เป็น ISO นะครับเป็นมาตรฐาน ISO โรงงานนะครับผม ติ๊กเหมือนผมเลยนะครับกดสตาร์ทไป สตาร์ทอ๋อมีสตาร์ทแบบ ฮะ อะไรอันที่สองคืออะไรเนี่ย อันที่สองคืออะไรวะเดี๋ยวลองกดนี้ดูดิอ๋อแบบห้องบี ออนไลน์คืนนี้นะผมเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเลขไปก่อนมาแล้ว ดูดูดึง มาแล้วนะครับผมมาแล้วครับผม โยสวัสดีเช้าที่แสนสดใส สวัสดีนะพวกเอง อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ผมไม่ได้ดู spoil เลยนะผมนี่คือครั้งแรกที่เราเข้าเกมมานะ โอ้ โอ้ ยพระจันทร์ โอ้โหดูเมืองดิ โอ้โห ทำไมมันสวยจังวะดูดิ ว้าว โอ้ โหสวัสดีครับน้องกวางสวัสดีครับ สุดยอดไปเลยว่ะ อยากเล่นนะอุ้ยแท็กเตอร์แท็กเตอร์อุ้ยมีรถอะไรบ้างนะรถปูนรีแพร์เฮ้ยมี3คันนี้ให้เลยเหรออ๋อเขาโชว์ป้ายเฉยๆเว้ยได้ขับคันเดิม ได้ขับคันเดิม สอนผมหน่อยครับพี่สอนผมหน่อย โอ้โหแม่งคนเดิมเลยนี่หว่าพระเจ้าเอ้ย สอนผมหน่อยครับไปทางไหนครับอุ้ยทำไมไอ้โลโก้มันใหญ่กว่าเดิมวะ เดินหน้าใช่ไหมก็ดันไปข้างหน้า เอาเฮ้ยเบรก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  เย็ดเสียง พี่จะดีไปไหนเนี่ยเสียงพี่จะตื่นเต้นไปไหนเนี่ย อันนี้เป็นการเลี้ยวใช่ไหม อันนี้คืออะไรนะลูกกลมๆนี่คืออะไรอ๋อยกดัมได้เลยเหรออ๋อไม่ใช่ control ได้เลย เย็ดตึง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  โอ้โหแตดแตด โอเคมา มึงสอนอะไรโอ้โหคือ คนเล่นเกมเขาคงเขาจะโง่ขนาดนั้นเลยเหรอวะผมก็งงเหมือนกันคนเล่นเกมเขาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้เลยเหรอ คือเผื่อคนดูไม่เห็นนะเพราะว่ามันมีอันนี้ด้วยนะมันมีกลมๆบังคับนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยเห็นไหมมันมีไอ้กลมๆนี้ด้วยนะเนี่ยมีกลมๆนี้เพิ่มขึ้นมาด้วย คนดูไม่เห็นไง ปิดกล้องเล่นไหมล่ะ โอเคสวัสดีครับผม เปิดกล้องก็ได้ ไปเลยครับเสียไปเลยครับเสีย พี่เสียจะให้เดินหน้าไปไหนนะอันนี้อุ้ยมันทำไมตัวใหญ่จังอ๋อมันปรับได้เลยเนาะ แต่ว่าวันนี้มันยังตัวใหญ่อยู่ อุ้ยทำไมมันดูโยกสมจริงกว่าภาค3เนาะ ดูโยกสมจริงกว่าภาค3นะครับ อ๋อเขาให้เราขับรอบเฉยๆ ไป บีบแต่ได้ไหมบีบแต่ได้ไหม เอ็กซเรย์กด double กดหน้าจอ2ครั้ง อ๋อ เขาวิ่งรอบเฉยๆโอเค ผมชอบบีบแต่ เปิดไฟได้ไหม ผมแบบอยากโอ้ยไฟสว่างนะ ไฟสว่างมากไฟสว่างมาก คือมันสอนอะไรไม่สอนคือมันสอนเราขับรถอะคุณผู้ชม คือสอนแบบสอนที่แบบ สอนแบบที่คนอื่นเขารู้อยู่แล้วอะ ผมเริ่มรำคาญเสียงเพลงแล้วขออนุญาตปิดเสียงเพลงหน่อยแล้วกันเอา music ขออนุญาตปรับกราฟิกแบบ very high เลยแล้วกันนะผมปรับได้อันเดียว กราฟิกมัน มี high อันเดียวเอง อันนี้คือความคมชัดเหรอหรือว่าอะไร อุ้ยนี่คือความใหญ่นี่หว่า ถ้าเราปรับปุ๊บมามันก็จะเล็ก นี่ไงอันเล็กละ เขาบอกว่าให้เราไป ไปไหนอ่ะ อ๋อเขาบอกให้เราเปิดไฟนะครับผม เปิดไฟแล้วก็ บอกว่าให้เรา กดGPS ค้าง มันจะให้เราไปบ้านเหรอหรือว่ายังไงอู้นี่แมปนะผม อ๋อมันจะให้เราไปตรงนี้ใช่ปะ จะให้ mark เพื่ออะไรอ๋อ mark ที่บ้าน โอ้จะให้ผมขับบ้านอุ้ย mark เป็นสีม่วงอุ้ย map อย่างใหญ่เลยคุณผู้ชมดูดิ map ใหญ่มากเลยว่ะโอ้โหโอ้โหมีกี่เมืองเนี่ย2เมือง หลักๆคือเห็น2เมืองนะอันนี้คือภาพ ผมต้องขับรถไปจริงเหรอ ผมต้องกลับรถเหรอเนี่ย โอ้โห ขอแป๊บนึงนะมันจะหลุดคือมันอาจจะเป็นกลางคืนนิดนึงนะผม เราสามารถ warp ได้ปะ นี่คุณจะให้ผม warp แบบนี้เลยเหรอลูกพี่โอ้โหจริงด้วยว่ะ กลับไปตาม checkpoint ของเขานะครับผม โอเค ขับไปตาม checkpoint ของเขา เสียงมันจะดูกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมใช้โปรแกรมแบบว่า แชร์หน้าจอไงผมไม่ได้ใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ อุ้ย เขาเรียกว่าอะไรวะผมลืมว่ะผมลืมชื่อมันว่ะ ไอ้ที่ส่งภาพหน้าจอมือถืออุ้ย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  โอ้ว้าว ไอ้ที่ส่งภาพหน้าจอมือถือไปยังคอมอ่ะผมไม่ได้ใช้ผมไม่ได้ใช้ตัวนั้นนะผม ผมใช้แค่ใช้โปรแกรมไงแล้วก็เสียบสายต่อเข้าไป โอ้สวัสดีครับไฟแดงโดนไป150 152 ดอก พระเจ้าเอ้ยเดี๋ยวเราต้องเคารพกฎจราจรแล้วน่ะ โอ้โหความเร็วเป็นร้อยเลยว่ะ อุ้ยมีความเร็วบอกเป็นร้อยเลยว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมทำเสียงให้มันดีๆก่อน เสียงน่าจะดีแล้วนะไป มันเปลี่ยนไอ้นี้ได้เปล่าวะไอ้ที่ โอ้ไม่ดีว่ะเหมือนเดิมเลยว่ะเสียงเหมือนเดิมเลยว่ะไม่เป็นไรหรอก นี่ผมอ่านในคอมนะคุณผู้ชมภาพจะได้คมๆนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านในคอมประมาณ ช่วงแรกๆอ่ะเดี๋ยว ผมก็จะไปอัดในมือถือเอาแบบไม่ต้องเปิดกล้อง แบบอัดในมือถือเลยอ่ะ นะครับผมเฮ้ยเหรียญอะไรวะ ลงรถไม่ได้ ช่วงแรกๆอ่ะเกม Farming Simulator 23อ่ะก็ลงรถไม่ได้นะ โอ้โห โอ้ยโอ้โห โอ้โหแม่งเอ้ยมาแรงเกิน ผมมาแรงเกินไปพี่ <laughs> ทดทีละกันเนาะ ทดทีละกันแล้วผู้ชมเนาะ มุมมองภายในหน่อยแล้วกันนะครับ นี่คือมุมมองภายในนะครับ วิธีอันนี้วิธีคือวิธีเล่นตั้งแต่แรกเลยนะครับผม โอ้ โอ้ ตายแล้วไปแล้วครับผมนี่ครับมาแล้วโอ้โห ผมเล่นบนมือถือเลยนะไม่ได้เล่นบนโปรแกรมจำลองนี่คือบ้านเราเหรอ โอ้ทำไมบ้านเรามันสวยจังวะขออนุญาตดูบ้านแบบเต็มๆแล้วกันนะ มือถือร้อนจังวะโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับมือถืออย่างร้อนเลยว่ะเล่นเกมนี้อุ้ยเลเวล1แล้ว เราน่าจะต้องทำภารกิจนะครับผม สวัสดีพี่อ้าวสวัสดีครับ <laughs> เล่นไปครับ ต้องให้ทำไงเนี่ยเมื่อไหร่มันจะเช้าเนี่ย โอ้นายเห็นอันนี้ไหมเห็นบ้านหลังนี้ไหม บ้านหลังนี้มันกำลังผุพังนายช่วยซ่อมให้ฉันทีนะ โอ้ต้นไม้ล้มด้วยนะครับนี่ต้นไม้ล้มด้วยโอ้โหมีรถขุดมายกไม้หินด้วยอ๋อสงสัยเราไม่ได้แบบกลับบ้านมานานอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ต้องแบบมา อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อมันสอนให้อัพสมองด้วยนี่ว่า เอาทำไมกดไม่ได้อะกดค้างเหรอ กดไม่ได้ กดไม่ได้เอา มันให้อัพสมองด้วยนะครับ งานมีอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้งานยังไม่มีอะไรนะครับ นี่ไงมันให้อัพสมองนี่ไงผมอัพเป็นเงินก่อนแล้วกันนะครับ เราเดินหน้าไปเลยนะครับผมไปเลยครับไปเลย สวัสดีครับ เอางี้เดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผม15 นาทีแล้วกันนะผมก็เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วกันนะผมสำหรับเปิดเกมใหม่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูต่อวิดีโอหน้าตอนเย็นๆแล้วกันนะผม เดี๋ยวผมไป <laughs> มือถือมันร้อนแล้ว15 โปรนะแม่งเล่นเกมนี้ร้อนอ่ะ สวัสดีครับเดี๋ยวดูต่อวิดีโอหน้าครับผม